ยางรถยนต์ควรเปลี่ยนตอนไหน สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะส้มก็นำสาระดีๆนะคะมาฝากอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะส้มก็นำสาระดีๆในเรื่องของนะคะ ยางรถยนต์นะคะ ควรเปลี่ยนตอนไหนนะคะ บางท่านอาจจะไม่ทราบนะคะ ว่าเอ๊ะเราใช้รถทุกวันทุกวันเนี่ยเราควรจะเปลี่ยนยางรถเมื่อไหร่ดีนะคะ ก็เดี๋ยวไปหาคำตอบกันในคลิปเลยค่ะ
ค่ะสำหรับยางรถยนต์นะคะ เราจะเปลี่ยนก็ต่อเมื่อนะคะรถวิ่งนะคะถึงระยะมากกว่า 50,000 กิโลเมตรนะคะ หรือใช้ยางมาแล้ว 2 ปีนะคะ หรือยางเสื่อมสภาพนะคะ เช่น เนื้อยางแข็งนะคะ หรือเนื้อยางแตกลายงานะคะ ยางเสียหายนะคะ เช่น แก้มยางบวมนะคะ เนื้อยางร่อนนะคะ หรือดอกยางสึกนะคะทำให้ประสิทธิภาพการเบรกลดลงนะคะ ควรเปลี่ยนยางนะคะ เมื่อร่องดอกยางนะคะ มีความลึกต่ำกว่า 4 มิลลิเมตรนั่นเองนะคะ แล้วก็สิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ ตรวจสภาพยางรถยนต์อย่างสม่ำเสมอนะคะ เพื่อความปลอดภัยของเรานะคะ แล้วก็เพื่อนร่วมทางของเราด้วยนั่นเองค่ะ
ค่ะก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับสาระดีๆนะคะ ที่ส้มได้นำมาฝากกันในคลิปนี้นะคะ ก็หวังว่านะคะจะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับลูกเพจทุกๆท่านเลยนะคะ ก็คลิปหน้านะคะส้มจะมีสาระน่ารู้อะไรมาฝากอีกก็ฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ